ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ ก็คือเรื่องการสั่งปิดหมู่บ้านในอำเภอด่านขุนทดสองหมู่บ้านเมื่อวานนี้เราทราบกันดีแล้ว มาวันนี้ผู้ว่าสั่งปิดอีกหนึ่งหมู่บ้านในอำเภอประทาย เพราะว่าไปพบไทม์ไลน์การติดเชื้อในหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยไปมาในหลายพื้นที่ของหมู่บ้านนะคะ ซึ่งก็สั่งปิดห้ามเข้าออกตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมค่ะ นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยนะคะว่าจังหวัดเตรียมออกมาตรการเข้มข้นควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยในวันนี้จะลงนามคำสั่งปิดหมู่บ้านจำนวน สาม หมู่บ้านค่ะ ประกอบไปด้วยบ้านตะเคียนหมู่ที่หนึ่ง และบ้านตะเคียนเหนือหมู่ที่ สิบสอง ที่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด ซึ่งวันนี้มีผู้ป่วยยืนยันติดโควิด สิบเก้า สะสม เฉพาะอำเภอด่านขุนทดจำนวน สิบหก รายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ และนอกจากนี้ค่ะยังสั่งปิดเพิ่มอีกหนึ่งหมู่บ้านของอำเภอประทาย ก็คือที่บ้านหนองกอกตำบลโคกกลางอีกด้วยค่ะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานายวิเชียรจันทรโณทัยครับกล่าวเพิ่มเติมครับว่าการสั่งปิดหมู่บ้านรอบนี้นะฮะทางอำเภอเนี่ยได้เสนอให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้พิจารณานะเนื่องจากการสอบสวนโรคเนี่ยก็พบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยไปหลายพื้นที่ของหมู่บ้านครับจำเป็นต้องให้ชาวบ้านกักตัวอยู่แต่ที่บ้านของตนเองพร้อมทั้งครับได้มีการสั่งให้ทีมสอบสวนโรคเนี่ยไปค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งสามหมู่บ้านของสามอำเภอด้วยอ่ะเรามาฟังเสียงของผู้ว่าราชการจังหวัดกันครับ
เนื่องจากว่าเราพบว่ามีบางหมู่บ้านที่ มีการกระจายตัว มีมีการติดเป็นกลุ่มแล้วก็มีการคนคนที่ติดโควิดเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในหมู่บ้านสัมผัสกับคนอื่นสูง วันนี้ทางระดับอำเภอก็ได้เสนอขึ้นมาเพื่อจะให้บล็อกในหมู่บ้านนี้เพื่อจะให้คนในหมู่บ้านนี้ไม่ออกไปที่อื่นครับเพราะว่าจำนวนมันค่อนข้างที่จะสัมผัสกันมากนะฮะก็ที่ บ้านตะเคียนและบ้านตะเคียนเหนือตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดก็จะมีคนได้รับผลกระทบประมาณ ประมาณห้าร้อยหลังคาเรือนนะฮะแล้วที่ประทายที่บ้านหนองกอกตำบลโคกกลาง นะครับอำเภอประทายซึ่งหมู่บ้านนี้ก็จะมี คนติดเชื้อที่ตรวจพบแล้วสี่รายก็จะต้องปิดหมู่บ้านนี้เช่นเดียวกันฮะก็คงจะ เริ่มจากวันจะจะเร่งให้วันนี้เย็นเลยจะจะจะเริ่มปิดเพื่อจะจะให้พี่น้องเหล่านี้ไม่ไม่ออกไปที่อื่นนะฮะ
รูปแบบก็คล้ายๆกับปิดบ้านท่าอ่างโชคชัยไหมฮะก็คือห้ามเข้าออกแล้วก็มีการช่วยเหลือ ส่วนราชการจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ใช่ครับแต่จากบทเรียนที่เราปิดที่เสริงสางเนี่ยที่บ้านท่าอ่างเนี่ยเราส่งอาหารนะครับแต่ บทเรียนตอนนี้เราใช้วิธีการเราจะแจกถุงยังชีพให้ทุกครัวเรือนเพื่อให้ทุกครัวเรือนได้ช่วยตัวเองครับผมเพราะว่า เพราะว่าวันนี้มันกระจายค่อนข้างจะกระจายกันเยอะและการการส่งอาหารอาจจะไม่สะดวกจะส่งถุงยังชีพแล้วก็เพียงแต่จะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่สองอยู่ในสองพื้นที่นี้ไม่ว่าจะเป็นที่ ตะเคียนหรือว่าบ้านหนองหนองกอกนะฮะที่ประทายขอความร่วมมือว่าพี่น้องการปิดเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเองครับเพื่อจะไม่ให้โรคต่างๆเนี่ยกระจายไปมากแล้วช่วงปิดเนี่ยขอความร่วมมือพี่น้องอยู่ในพื้นที่แล้วขาดเหลืออย่างไรเนี่ยทางอำเภอทางจังหวัดจะเข้าไปดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเดี๋ยวเราจะประสานงานกับนายจ้างกับส่วนราชการให้เรื่องของการ จำหน่ายสินค้าเกษตรเดี๋ยวเราจะมีคณะกรรมการจะมีคนเข้าไปช่วยดูแลเรื่องของถุงยังชีพต่างๆเดี๋ยวผมจะสั่งการไปทั้งสองอำเภอให้ คีย์ข้อมูลขอสภากาชาดเรื่องของถุงพ้นภัยเพื่อให้แต่ละหมู่บ้านแต่ละครัวเรือนรับผิดชอบกันเองครับอันนี้อาจจะทำให้พี่น้องไม่สะดวกสักเล็กน้อยแต่ก็ขอความร่วมมือแล้วก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้สำหรับพี่น้องที่อยู่ต่าง พื้นที่ที่จะเข้าไปก็ขอความร่วมมือว่าช่วงนี้คงไม่อนุญาตให้เข้าไป
ส่วนคำถามเกี่ยวกับคลัสเตอร์โรงเหล้ามิตรภาพนะคะที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากนั้น ทางจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่าจะดำเนินคดีเหมือนกับสถานบันเทิงคริสตัลคลับค่ะ แล้วก็เอเมอรัลผับย่านทองหล่อกรุงเทพหรือไม่นั้นเนี่ยผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะต้องย้อนกลับไปดูใบอนุญาตเปิดสถานบริการก่อนนะ ว่าขออนุญาตถูกประเภทสถานบริการหรือไม่ ประกอบกับการพิจารณาว่าจะดำเนินคดีกับโรงเหล้ามิตรภาพหรือไม่ค่ะ
คือเป็น เป็นพื้นที่ที่ จำหน่ายสุราคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็ เป็นพื้นที่ที่ก็ ปิดไปตามคำสั่งของสบคคำสั่งของจังหวัดนะฮะก็คล้ายๆกันเราก็ตาม เคสที่ออกจากโรงเหล้าไปอย่างใกล้ชิดที่ตอนนี้กระจายไปที่ต่างๆนะแต่คาดว่า เมื่อเช้าผมก็คุยกับทางสาธารณสุข เรื่องของการไปติดตามคนที่เสี่ยงสูงเนี่ยก็เข้าใจว่าเราน่าจะคุมเอาเอาเรียกว่าพอจะทราบผู้เสี่ยงสูงอะไรทั้งหมดแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้บางคนได้รับเชื้อก็ยังไม่แสดงอาการอีกวันพรุ่งนี้มะรืนก็อาจจะแสดงอาการก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะผลพวงจากโรงเหล้าจากอะไรพวกนี้ก็อาจจะยังมีอยู่แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะ คุมคนเหล่านี้ได้หมดแล้วครับ
ใน
เราเรา
ในเรื่องของการการ
เราบังคับใช้กฎหมายกับกับกับโรงเหล้ามิตรภาพคล้ายๆกับที่ทองหล่อที่ทางทางทางกรุงเทพมหานครดำเนินการเนี่ย
ในเรื่องของคดีอะค่ะท่าน
เราจะดำเนินการไหมฮะ
คือวันผมให้ตรวจสอบว่าโรงเหล้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสถานบริการที่คล้ายสถานบริการคือเป็นร้านอาหารเป็นร้านเหล้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเรื่องของการขออนุญาตสถานบริการไม่คือไม่ต้องขออนุญาตเป็นลักษณะเอ่อเป็นร้านอาหารที่คล้ายสถานบริการ
แต่มีการเล่นดนตรีนี่แหละค่ะท่านมันจะเป็นใบอนุญาตระดับไหนคะ
นะครับ เป็นเป็นการจำหน่ายแล้วก็เขาก็จะหยุดประมาณเที่ยงคืนอะไรทำนองนั้นนะฮะคือถามมาว่า เราก็มันมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งนะฮะอีกกฎหมายอีกตัวหนึ่งครับ
คือไม่เข้ากับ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 
ไม่เข้ากับสถานบริการ
กับสถานบริการเหมือนที่กรุงเทพอืม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ครับนอกจากนี้ครับจังหวัดนครราชสีมาก็ขอความร่วมมือประชาชนที่เดินทางเข้ามายังในพื้นที่ของจังหวัดนะฮะขอให้ปฏิบัติตามแนวทางที่จังหวัดประกาศครับคือต้องรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครับหรือผู้นำชุมชนอสมในพื้นที่ที่ตนเองเดินทางไปเพื่อทำการคัดกรองโดยจะไม่ได้ทำการกักตัว สิบสี่ วันแต่อย่างใดครับแต่ขออย่างเดียวก็คือทุกคนที่เดินทางเข้าจังหวัดเนี่ยต้องไม่ปกปิดข้อมูลหากตรวจพบภายหลังครับก็จะมีการดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดครับ
ค่ะ